สวัสดีครับ สวัสดีตอน 7 โมงเช้าครับ 7 โมงครึ่ง วันนี้หนุ่มคำตานามา สิพามาอัปเดตคันนาทองคำครับ ว่าสิเฮ็ดคันนาทองคำแล้วพี่น้อง มันกลายเป็นคันแทนา คันนาทองเขียว ตอนแรกผมก็ว่าปลูกหมากอือนะครับ ยาวไปฮอดคันแทนาหมดแล้วครับ ผลปรากฏว่า หนุ่มคำตานาก็บ่มีเวลามาเบิ่งไปนั่นไปนี่ งานสังคมหลายครับ ช่วงนี้ <laughs> ส่วนสิหันได้โง่หันขึ้นมา สภาพเป็นจังซี่ครับ คันแทนาทองคำกลายเป็นทองเขียว ปลูกบักอือไว้ ต้องมาถอนหญ้าครับ อันนี้ที่ถอนไปแล้วครับ ต้องถอนเอาครับ ตัดบ่ได้ ตัดนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกครับ หนุ่มคำตานาก็ลงมา ลงมาตั้งตี 5 ครับ มื้อเช้านี้ กะถอนเล่นไปเรื่อยๆครับ ดีแต่ว่ามันถอนง่าย นี่ครับ ในแนวนี้หนุ่มคำตานาก็ปลูกบักอือเบิดเลยครับ มันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ มันถอนง่ายอยู่ครับ ถอนก็สิถอนให้คลุมดินนะครับ ผู้ใดฮู้จักว่าต้นอิหยัง คอมเมนต์มาบอกเลยนะพี่น้อง เนี่ย ต้นอิหยังเนี่ย หนุ่มคำตานาก็บ่ฮู้จักชื่อคือกันครับ เนี่ย อันซุมสิขึ้นนำป่าเขาแล้วครับ กำลังขึ้นเนี่ย พะเยาะพะแยะเต็มนี่ ในแนวนี่นะครับนี่ สงสัยงานสิเข้าอย่างคักเลยครับ กะบ่เป็นหยังครับ เฮ็ดเล่นไป บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่ง บ่มีผู้ใดมาเร่งครับ เฮ็ดของเจ้าของ เฮ็ดเล่นไป ส่วนพุ่นอยู่พู้นครับ พู้นพุ่น ก็ปลูกอือไว้ครับ ปลูกอือไว้ เอาไว้แต่กินครับ ประมาณนี้ จากนี้ไปก็ ผมก็ว่าสิถอน ถอนอีก ใช้เวลา คิดว่าประมาณจัก 3 มื้อครับ สิถอนเอา บ่ตัดครับ เพราะว่าบักอืออยู่ทางพุ่นก็สิหนาเติบอยู่ นี่ครับ เขาป่าเขาก็ประมาณนี้ นี่ครับ อันซุมที่ถอนไปแล้ว ได้ประมาณ ยังบ่ถึงเคิ่งเลยครับ ยังบ่ถึงเคิ่ง พอดี มื้อนี้อากาศมันครึ้มแหน่จักหน่อย ก็เลย ก็เลยถอนเล่นไปครับ นี่ครับ คันแทนาทองคำ สะ สะเลยครับ ประมาณนี้แหละ นี่ครับ บักอือกำลังจ่อดอกครับ อือกำลังจ่อดอก ต้องมาถอนครับ ถอนเพราะว่า ถอนให้มันนี่ ยางนาสิปลูกไว้กะนี่แหละครับ หญ้าท่วมเบิด นี่ครับ ประมาณนี้ คันแทนาทองคำกลายเป็นทองเขียว กะจักสิให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้ล่ะครับ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอง กะประมาณนี้ครับ เฮ็ด ยามมื้อคืนกะสิ กบกะสิฮ้องอยู่แถวหัวนานี่ครับ ตี 3 ตี 4 กะได้ลงมาไต่อยู่ แต่ว่ามันกะเอาบ่ทันมันครับ มันสิโดดลง โดดลงคลองนี่แหละครับ มันสิโดดลงคลองนี่ เพราะว่าหนุ่มคำตานาเองก็เฮ็ดคลองอ้อมนาครับ กันสารเคมีครับ เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้า กันบ่ให้มันไหล บ่ให้น้ำไหลเข้านาครับ นี่ครับ บ่ออันนี้นี่ก็เป็นทางน้ำ ยามฝนตกแฮงๆ น้ำก็สิไหลมาทางนี้ครับ ไหลมาพักไว้นี่แล้วก็ยาวเป็นคลองส่งไปครับ หญ้าหลายครับ ผู้ใดอยากได้ไปให้งัวให้หยังก็มาตัดเอาได้ครับ บ่ได้ว่ากัน นี่ครับ กล้วยก็โอเค ก็เขียวดีครับ อันนี้ทิวแถวยางนาที่ปลูกไว้ครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ นี่แหละครับ ที่ได้หลกไปก่อนหน้านั้นครับ หลกคุ้มหญ้าไว้ โอ้ เอาเรื่องอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อยคักอยู่ เมื่อยกะบ่ได้ซีเรียสครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ม่วนกับมัน <coughs> ขอแต่บ่เครียดครับ มันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ การเฮ็ดอาหารกับเฮ็ดเกษตร ย่างมาเมื่อกี้นี่ครับ กบเต้น กบเต้นลงนี่ครับ ยามมื้อคืนมันก็สิออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ครับ ไข่โคมกันอยู่แถวนี้แหละครับ เสียงฮ้องแตกแซวๆ อยู่ นี่ครับ อันนี้ในคลองครับ ก็ใกล้สิเต็มแล้ว ยาวไปพุ้นละพุ้นละครับ น้ำหลายครับ อันนี้ยาวไปฮอดตีนบ้านพุ้นละครับ ผมก็ได้เอาปลามาปล่อยหลายร้อยตัวแล้วครับ เน้นปลากินพืช ปลานิล ปลาตะเพียนครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นถ้ำพวงครับ เห็นภูเขาแล้วไกลๆ พุ้นครับ ไกลๆ ถ้ำพวง อำเภอส่องดาวครับ ทางพุ้น นี่ครับ ประมาณนี้ รอบๆ อากาศดีครับ ยามมื้อเช้า บรรยากาศดีมื้อนี้ครับ เพิ่นว่าช่วงบ่าย ช่วงบ่ายฝนสิตกครับ ช่วงบ่ายฝนสิตก ผมก็เลยลงมาเฮ็ดแต่เช้าครับ นอนบ่หลับครับ เพราะว่านอนตะเว็น ตื่นขึ้นมาตี 5 ก็ โอ้ย จักเฮ็ดหยัง ลงไปหาเลาะนา หลกหญ้าหลกหยังเล่นกันนาสนุก คิดไปสิครับ นี่ครับ อันนี้ต้นยางนาซุมปลูก พวกปลูกเสริมครับ ต้นน้อยๆ ก็สิประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ ซุมนี้ปลูกตอนเดือนมีนาเมษาครับ นี่ปลูกใส่หน้าร้อน ก็ถือว่าน่าจะรอดแล้วครับ น่าจะรอดแล้ว นี่ครับ ถ้าปลูกไว้ถ้ากินครับ บักอึกำลังจ่อดอก สิประมาณนี้ ครับผม นี่ครับ ถ้ามันเป็น นี่ครับ กำลังจ่อหมาก กำลังจ่อหมากน้อยๆ ครับ ก็มีความหวังครับ ถามว่า คนบางคน คนที่คิดว่า โอ้ย ซื้อกินดีกว่า เพราะว่าไปปลูกให้มันเมื่อยให้หยัง ไปเฮ็ดให้มันเมื่อยให้หยัง เพราะว่า มันก็ความคิดมันบ่คือกันเนาะครับ นี่ครับ จ่อ กำลังจ่อ ผมว่า แต่ว่าในความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ว่าปลูกกินเอง มันรู้สึกว่ามันแซ่บ มันภูมิใจนะครับ มันภูมิใจ มันภูมิใจที่ได้ปลูก ก็โดนเติบครับ หลายปีคือกัน บ่ได้มาเฮ็ดแบบจั่งซี้ครับ บ่ได้มาลงมือเฮ็ดหรือลงมือทำ มันก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับ หลายคนก็มองว่า กูสิทะเบิ่ง <laughs> มันสิไปรอดบ่ มันสิไปได้บ่ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ลกเอาประมาณนี้ครับ หาระบบเสียงบ่ดีบ่หยังก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ หนุ่มคำตานาก็เป็นมือใหม่ครับ ก็พยายามถ่ายทอดให้เบิ่งวิถีชีวิตบ้านเฮา บ้านเฮาครับ จากคนไปสู่อยู่เมืองกรุง 20 กว่าปี ไปอเมริกาอีก 8 ปีครับ กลับมาอยู่บ้าน สิเป็นจั่งใด สิสู้ได้บ่ สิเฮ็ดไหวบ่ ก็มาลองลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็ถือว่าหนาเติบอยู่ครับ ส่ำเดียว ส่ำกันกับหลกกล้าล่ะครับ ดีแต่ว่ามันหลกง่ายครับ มันเป็นเพราะว่าคันแทนี่เพิ่น หนุ่มคำตานาเองเพิ่นจ้างรถเขามาดันครับ ดันให้มันอันเฮ็ดคูกั้น กั้นบ่ให้น้ำข้างนอกมา เพราะว่าหนุ่มคำตานาปล่อยปลาในคลองครับ เพราะว่าถ้ากั้นตรงนี้ปุ๊บ ปลามันก็สิบ่ออกครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ นี่ครับ มื้อวานนี่ได้ปลาอยู่แถวนี้แหละครับ ปลาค่อมันบืนมาจากไสบ่รู้ ตัวเท่าแขนนี่แหละครับ มันจ่อย ก็เลยไปปล่อยใส่คลองคือเก่าครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อัปเดตให้เบิ่งว่าคันแทนาทองคำกลายเป็นทองเขียวครับ <laughs> เอาแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ